จิตใต้สำนึกพี่น้องมันจะสั่งให้เราเนี่ยควบคุมให้เราเนี่ยกระทำแต่ความชั่วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นอกจากเราจะหยุดยั้งด้วยกับความรู้ที่มีประโยชน์เท่านั้น ดังนั้นเมื่อเรารู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเรารู้จุดกำเนิดของความชั่วเราสามารถที่จะกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ว่าความชั่วเนี่ย ไปจมปักอยู่ที่ใด รู้ว่าจุดกำเนิดของความชั่วเนี่ยอยู่ตรงไหน เราก็จะแก้ปัญหา เขาเรียกว่าแก้ปัญหา ถูกจุด ไม่ใช่แก้ปัญหาปลายเหตุพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแก้ปัญหาถูกจุด และท่านอิบนุลกอยยิมท่านได้กล่าวว่าทุกๆความดีงามที่เรานั้นได้รับจากจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เราไม่ได้บอกว่า ความดีงามเหล่านี้มาจาก ความสามารถของเรา เมื่อเรารู้ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความชั่วได้เราจะต้องพึ่งอัลลอฮ์ ความดีที่เราได้มาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันคือความโปรดปรานล้วนแล้วมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราตื่นขึ้นมาละหมาด ในยามค่ำคืนพร้อมกับผู้คนในมัสยิด ในยามที่เรานั้นกระทำความดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าได้คิดว่าความดีที่เราได้มาเนี่ย มันมาจากตัวของเรา มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราล้วนแล้วมาจากความเมตตาความกรุณาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่เราย้ำอยู่หลายครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอียากะนะบุดวะอียากะนัสตะอีนเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพอิบาดะห์และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ ดังที่เราได้กล่าวอยู่บ่อยครั้งก่อนที่จะให้สลามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮุมะอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนิอิบาดะติกโอ้อัลลอฮ์ทรงโปรดช่วยเหลือเรา ในการที่เราจะรู้คุณต่ออัลลอฮ์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ในการที่พระองค์จะทรงทำให้เรานั้นมีความสละสลวยในการอิบาดะห์ในการอิบาดะห์ต่อพระองค์ เราจะต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากเราไม่ขอความช่วยเหลือเราจะเป็นผู้ที่หยิ่งยโสพี่น้อง ใครที่คิดว่าตนเองเนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ย มันคือคุณลักษณะหนึ่งของคนที่หยิ่งยโส เพราะความโปรดปรานทั้งหมดล้วนแล้วพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นสาเหตุที่อัลลอฮ์ทรงให้มนุษย์ ให้มนุษย์มีริสกีให้มนุษย์มีปัจจัยยังชีพต่างๆให้มนุษย์มี บ้านเรือนให้มนุษย์มี ลูกมีครอบครัวที่ดีทั้งหมดเหล่านี้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเกิดมาเนี่ยไม่มีอะไรเลย